ยกโป้ด้วย
ตัวนี้มันตัวใหญ่อ่ะ
อย่าเดี๋ยวหัว ลงไป
มาทางนี้
พอแล้ว
จับเอาโยนให้เสือเป็นแม่ เฮ้ย แม่ อะไรอ่ะ นะ
ไปดูอย่างอื่นดีกว่า
ผู้คนท่านใดดูยีราฟเสร็จแล้วจะมาถ่ายรูปกับสิงสหายตรงนี้มาถ่ายได้เลยนะคะ ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ
ไปดิแม่
มาทางนี้มาทางนี้ตามมานี่ตามตาม
มานี่ก่อนเขาถ่าย
ตามมานี่ตาม
ชี้ทางนี้ชี้ทางนี้
ออกมาดิจะโดนตีแล้วเนี่ย เอายืนได้ยืน
เข้าไปนี่
แล้วเขาจะต้นไหนเนี่ย มีลิงเยอะเลยนะ
ไปดูกันไปดูกัน
ว่ามันจะอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ถ้ามันหนูจะได้อยู่ตรง
คนขี้โม้
ลิงมันแย่งของเขาอ่ะ
เออเขาบอกว่าให้ระวังดีๆ เดี๋ยวมันแย่งของ
แล้วมันก็กัดเสื้อเขา
เออรอ โอ้ยรู้ดีเลย
แม่คนเยอะ
จับมือจ๋าก่อน จับไม่อยู่ไว้
ป้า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 
เอาไปลูกไปโอ้เอาเดิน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 ค่ะเดินลูก โอ้อยากจับมือโอเค เออดีๆลูก
ซ้ายมือเราจะพบเจอกับฮิปโปแคระนะ
โอ้ยมีโปด้วย
ฮิปโปแคระตัวจะอ้วน
มีฮิปโปแคระ มันทำไมไม่โผล่ขึ้นมาล่ะ
เดี๋ยว
เออมันนอนอยู่ในน้ำอุ้ย
มันคือรถจระเข้
มันคือฮิปโปลูกฮิปโป
น้องปีนเลยเห็นยัง เห็นยัง
เขาไม่ยอมโผล่ขึ้นมา
ใช่ป่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
หนูจะซื้อหมวก
โอเคโอเค